สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ เอาคลิปอีลาก่อนครับ อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
เอาช่องนี้ช่องไหนเนี่ยช่องไหนนี่
อุ้งยิง มาเดินพื้นเดินในก่อนมาเดินคุยของเงินแม่
โอ้งามแท้ อยากมาเบิ่งจะพร้อมแบ่ โจ้ ลูกนั้นไม่ไหวแล้ว
โอชิตายืนใจ ดำดงดำดงอุ๋งอิงมาหยอกพ่อโจพี่น้องครับวันนี้ จะบ้าจริงๆอยู่แล้ว
ไปทั้งหนาก่อน
เลี้ยงตับป้าตับลง
ไม่เอฟโก้เจ้าถือก็ถือไอ้เครื่องดิ เจ้าถือเอาหยังก็ถือไอ้เครื่องดิ
เถื่อโลเถื่อกาม
ตีตูดหนูอีกแล้วค่ะคุณครู
แม่นี่ก็ว่าฝึกค้างไว้อยู่ไก่กันไว้มือนี่เขา
อีหยังอีกวันนี้
พอใจหัวยังนี้แล้วยังตามมาเลย
พี่หมอหนูว่าแบบรับใจเจอ
แม่นยังอีกครับพี่น้องเอ้า
เขาจะมาเห็นเปรี้ยวเขาจี
พออย่างนี้
เขาเลยว่าโอ้ยเขาจิโอ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาขึ้นเวทีแล้ว
โอ้ย ยูทูบเบอร์กับแลนน้ำบ่ไหวแล้วสิ
ออกกินเมื่อได้กันออกหน้าเวที
ปกติครับปกติ แม่ถ่ายที่หลังเนี่ย
ได้บ่เนาะพี่น้องเนาะน้ำได้บ่เนาะเฮา ลงมาแล้วบ่ โอ้ เปิดเปิดเปิดดน เปิดประตู
แล้วแล้วผู้ชม
เปิดบ่ได้
โอ้ยเป็นไงดีเนาะ
มันสองมือเลยเฮ้ย สุดยอด
ยอดได้เจ้าดิ
ไปใส่ล่ะไปใส่ล่ะ ไปใส่แล้ว
สองกล่องไว้มันมาดิ
ไปใส่แล้วไปใส่แล้ว อยู่เบีย เลยบักเรียกันอยู่นี่แหละพี่น้อง
โอ้เพลงติดลิขสิทธิ์เลยดิ
ไปแล้วไปแล้ว
อ่าประชุมแล้วประชุมมาครับประชุมครับพี่น้องคลิปนี้ผมยังไรครับคลิปนี้เอาไปทำอีเด้อครับพี่น้องเราเข้าประชุมก่อน ครับประชุมทุกวันพฤหัสครับพี่น้องยังไม่ได้เช็คเศร้า เราประชุมก่อนนะครับพี่น้องคลิปนี้เอาไปทำอีครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผม คลิปสั้นๆนะครับผม
คลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆฮะ
วันนี้ไม่ได้ถ่ายใครเลยครับผมขอคลิปสั้นๆนะครับผม
ขอคลิปสั้นๆ
ฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมน้อง อ่าบอสโจหญิงน้องฮักแพงนะครับผม
แบ่งแบ่งกำลังของพล
แล้วก็เอฟ ซีทุกท่านทุกท่านของศิลปินทุกท่านนะครับผม
ส่วนหนึ่งไป ที่จุดจอดรถนะครับ
ฝากติดตามช่องบ่าวสน
เดี๋ยว
มาเมือง
แยก
มาเมืองความลำบากของยูทูบเบอร์
โรงเรียนนะครับจะมีแยกหนึ่งไอแยกของโรงเรียนสองคือแยกทางขวามือ
กูสิได้ภาพมาให้พี่น้องเบิ่ง
ลงมาหน้านะครับลงมาหน้า
เออ
เพราะบริเวณป้ายไว้นะครับ ไอ้อพปลเอา
จะไปบอกกันยังอยู่เทิงคุณ
จักสีได้นะครับเป้เป้ ดำเนินการในจุดนั้นเนี่ยนะครับสี่จุดไหนที่น้องเขาเนี่ย
ผมกว่าจะได้แต่ละคลิปแต่ละคลิปลำบากแสน
ตรงทางลง
กดไลค์กดแชร์แน่ด้วยพี่น้อง
รถนะครับ แบ่งแบ่งกำลังกันออกไป ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ
อืม
พร้อมแล้วได้แล้วนะครับแต่ที่คนกับประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ติดขออนุญาต
ได้แล้วพี่น้อง เอาจังไดดี ประชุมกันสิประชุม
ขอกำลังอพปรทางทิศเหนือด้วยจะสี่ได้นะครับหนาวเรียกสี่ได้ เดี๋ยวกำลังเที่ยวแก่นะกำลังเที่ยวเที่ยวเที่ยวนะ
เดี๋ยวผมขอหลังเวทีก่อนพี่น้อง อัปเดตหน้าเวทีพี่น้องให้เบิ่งให้ครับเนี่ยครับผม
มองจอดรถมองจอดรถสองจุดนะครับหน้าโรงเรียนไอ้ที่ของโรงเรียนมหนึ่งแหละก็ตั้งขวามือ
กีฬากันยัง
ลงไปหน้านะครับมันมีทางแยกอยู่แต่เขาบริเวณฝ่ายไว้นะครับให้พวกเราไปสี่จุดแน่จะจะสี่หน้าอยู่ไหนแล้วก็ตั้งที่เหนือ
ผมนี่ตั้งกล้องตัวนี้ไว้ก่อนจะเข้าหนึ่ง
ตั้งที่เหนืออีกประมาณสี่ได้นะครับประตูทางทิศเหนือนะครับ
เอา
ยุ่งกันป๋าโก้ปะ
ครับก็นี่ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้องอปพล พี่น้องชั่วระบอนะครับ
หาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจกบเบื้องหินเน่า
กู
กันเด้อลองกันเด้อ
กูกูได้ได้สังกะสี
นะครับตลอดจนอส อ่าแล้วก็สอหอ
ถ้าได้ได้สังกะสี
โอ้ยเจ้าเจ้าอยู่
แต่มาร่วมกิจกรรมในงานเทศกาลหอมแดงของเราก็ขอให้ท่านกระจายกระจายของกำลังตั้งกิจวางแผนไว้นะครับ ตอนนี้พี่น้องได้ซื้อบัตรมานะครับ เอ่อซื้อบัตรเข้าประตูมาคนละหนึ่งใบร้อยยี่สิบบาท ชมฟรีทุกอย่างนะครับ เอ่อเมื่อนี้เราก็มีอยู่ทั้งหมดสี่รายการนะครับ
นั่งประชุมกันประชุมกัน
มีรายการมวย เอ่อมีรายการสาวน้อยเป็นบัตรเพื่อมีการประกวดที่ดาวแรกนะครับ แล้วก็มีให้พี่น้องในเรียน กลุ่มวัยรุ่นนะครับ โน่ที่ภาคตะวันออกนะครับ
บรรยากาศด้านหลังพี่น้องครับ
ฝากพี่ฝากน้อง
พี่น้องดูบรรยากาศด้านหลังครับ
ขอบคุณพี่น้อง
เจ๊สุวี
ผู้สาจะไม่ได้ฝากออกนะครับ ผู้คือพี่น้องผู้จอง ที่โมแรกนะครับเอ่อผู้จองสถานที่แล้ว เพราะฉะนั้น เข้ามาที่หลังผู้บอกเลยนะครับผู้รอเลย
อ่ะลบเด้อลบเด้อลบลบลบลำโพงไง
ว่ามันอิ่มแล้วมันอิ่มอยู่
คือการก็กินข้าวอะไร อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็กินใหม่ คือการคือการกับเซิ่งกันน่ะล่ะเซิ่งแล้วก็เซิ่งอีกคือเก่าล่ะ โอ้มีอิ่มดอก
โพดพ่อบักพ่อบักแดง
แต่กินข้าวเขายังกินหลายเทื่อดอก
เนี่ยว่ามันอิ่มแล้วว่ามันทัดอิ่มติ
ไปเซิ่งกันเขายังเซิ่งหลายเทื่อ เขาเซิ่งเทื่อเดียวแล้ว
ครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับพี่น้องครับอุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ อุ๋งอิ๋งมาแล้วครับ
ผู้จัดการเดี๋ยวตอนนี้จกข้อหัก